คุณยิ่งพันธ์ครับ ผมเห็นว่าช่วงนี้มีคนพูดถึงเว็บ สาม หรือเว็บ สามจุดศูนย์ กันเยอะมาก เคยได้ยินบ้างไหมครับ
เคยได้ยินคร่าวๆแหละครับอาจารย์ แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันคืออะไร มันต่างจากเว็บที่เราใช้อยู่ตอนนี้ยังไง
อ๋อ เข้าใจเลยครับ เว็บ สาม หรือเว็บ สามจุดศูนย์ เป็นเหมือนการพัฒนาอินเทอร์เน็ตรุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งจะเปลี่ยนวิธีที่เราใช้และโต้ตอบกับข้อมูลบนโลกออนไลน์ครับ ลองนึกภาพว่ามันเป็นอินเทอร์เน็ตแห่งอนาคตเลย
อ๋อ แบบนั้นนี่เอง แล้วมันต่างจากเว็บ สองจุดศูนย์ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ยังไงครับ
จุดสำคัญของเว็บ สาม อยู่ที่แนวคิดเรื่องการกระจายอำนาจครับ ในเว็บ สองจุดศูนย์ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ข้อมูลของเราส่วนใหญ่อยู่ในมือของบริษัทยักษ์ใหญ่ เช่น Google หรือ Facebook แต่ในเว็บ สาม ข้อมูลจะไม่ถูกเก็บไว้ในศูนย์กลางอีกต่อไป จะถูกกระจายไปตามเครือข่ายหลาย ๆ จุดแทน
เข้าใจละ แสดงว่าเราจะไม่ต้องพึ่งบริษัทพวกนี้อีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ การกระจายอำนาจทำให้ผู้ใช้งานมีอำนาจในการควบคุมข้อมูลของตัวเองมากขึ้น และยังลดบทบาทของตัวกลางอีกด้วย นอกจากนี้เว็บ สาม ยังใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความโปร่งใส
บล็อกเชนคืออะไรครับ ผมเคยได้ยินคำนี้บ่อย
บล็อกเชนเป็นระบบบันทึกข้อมูลที่เชื่อมโยงกันเป็นห่วงโซ่ โดยข้อมูลจะถูกเก็บไว้ในหลาย ๆ จุดพร้อมกัน ทำให้ตรวจสอบได้และยากที่จะปลอมแปลงครับ ตัวอย่างที่หลายคนรู้จักคือการใช้บล็อกเชนในการจัดการสกุลเงินดิจิทัล อย่างบิตคอยน์หรืออีเธเรียม
ๆ อ๋อ แบบนี้นี่เอง แล้วเว็บ สาม ช่วยเรื่องความเป็นส่วนตัวได้ยังไงครับ
ในเว็บ สาม ข้อมูลของเราจะถูกเข้ารหัสและเก็บไว้อย่างปลอดภัย เราสามารถเลือกได้ว่าจะเปิดเผยข้อมูลอะไรและเมื่อไหร่ ต่างจากตอนนี้ที่บริษัทต่างๆ อาจเก็บข้อมูลเราโดยที่เราไม่รู้ตัว
ฟังดูน่าสนใจมากเลยนะครับ แล้ว เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์มีส่วนเกี่ยวข้องยังไงครับ
เอ ไอ จะช่วยให้คอมพิวเตอร์เข้าใจข้อมูลได้ลึกซึ้งขึ้น ไม่ใช่แค่รู้ว่าข้อมูลนั้นคืออะไร แต่ยังเข้าใจบริบทและอารมณ์เบื้องหลังด้วย เช่น เอ ไอ อาจแนะนำสินค้าที่เหมาะกับเรา หรือช่วยสร้างประสบการณ์เฉพาะบุคคลได้
แล้วเว็บ สาม จะเกี่ยวข้องกับ Metaverse ไหมครับ
เกี่ยวแน่นอนครับ เว็บ สาม จะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ช่วยให้ Metaverse ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวอย่างเช่น การใช้บล็อกเชนใน Metaverse เพื่อติดตามทรัพย์สินดิจิทัล หรือ เอ ไอ ที่สร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่ปรับแต่งตามผู้ใช้งาน
เข้าใจละ แล้วมีข้อเสียอะไรบ้างไหมครับ
ข้อเสียที่หลายคนพูดถึงคือการขาดการควบคุม หากไม่มีใครดูแลเลย อาจเกิดปัญหาเช่น การเผยแพร่ข้อมูลเท็จ หรือคำพูดแสดงความเกลียดชังได้ นอกจากนี้การปรับตัวไปใช้เว็บ สาม อาจต้องใช้เวลา เพราะระบบนี้ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น
ฟังดูน่าสนใจมากครับ แสดงว่าอนาคตอินเทอร์เน็ตจะเปลี่ยนไปเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เว็บ สาม จะทำให้เรามีอิสระและความปลอดภัยมากขึ้นในการใช้อินเทอร์เน็ต แต่คงต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะพัฒนาจนสมบูรณ์นะครับ
ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ ตอนนี้ผมเข้าใจเรื่องเว็บ สาม มากขึ้นแล้ว
ถ้าคุณยิ่งพันเรียนรู้เพิ่มเข้าไปดูคลิปบนช่อง YouTube PAY for You หรือเรียนออนไลน์สดๆ กับโรงเรียน PAY for You ก็ได้นะครับ เราสอนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ดีมากๆ คือเรียนฟรีนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ